นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ข่าวปลอมข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ยังคงถูกส่งต่อและพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องในหลายๆช่องทางนะครับ รวมถึงมีประชาชนจำนวนมากส่งข้อมูลดังกล่าวเข้ามาให้เราช่วยตรวจสอบในทุกๆวัน แสดงให้เห็นว่าในสถานการณ์การระบาดของโรคนั้น ข้อเท็จจริงและความถูกต้องของข้อมูลยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต่างต้องการ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ทำการสำรวจว่าข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่คุณผู้ชมต้องการเป็นเนื้อหาด้านใดมากที่สุดครับซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของผู้ติดเชื้อหรือไทม์ไลน์เป็นข้อมูลที่ต้องการมากที่สุด รองลงมาได้แก่ข้อมูลสถานที่พบผู้ติดเชื้อ และข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวัน ซึ่งคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นในตอนที่แล้ว สามารถรับชมและร่วมตอบคำถามย้อนหลังได้จาก คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ในวันนี้เรามาดูกันครับว่าข่าวปลอมข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มักถูกนำเสนอในเนื้อหาเรื่องใดกันบ้าง หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ จากตัวอย่างข่าวปลอมโควิด สิบเก้า ต่อไปนี้ ท่านผู้ชมเคยรับรู้หรือได้รับข่าวใดกันบ้างครับ และมีข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ที่ท่านรู้มาหรือไม่ ร่วมแชร์คำตอบไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ต่อไปนี้คือข่าวปลอมข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในแต่ละกลุ่มเนื้อหาทั้ง ห้า กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ข่าวปลอมเกี่ยวข้องกับประกาศจากภาครัฐและหน่วยงานสาธารณสุข ได้แก่ข้อมูลการติดเชื้อ สถานที่เฝ้าระวัง แหล่งตรวจรักษา และมาตรการต่างๆ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น ข้อมูลนี้ถูกแชร์และอ้างว่าเป็นภาพเหตุการณ์ในแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ว่ามีผู้ติดเชื้อปิดบังข้อมูลและติดเชื้อ ทำให้ทีมแพทย์ต้องกักตัวทั้งหมด ซึ่งจากการตรวจสอบแล้ว โรงพยาบาลดังกล่าวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ กลุ่มที่ สอง ข่าวปลอมเรื่องการรักษาโรคและการฆ่าเชื้อไวรัส ได้แก่ข้อมูลยา สมุนไพร อาหาร รวมถึงวิธีการรักษาร่างกายจากการติดเชื้อ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลนี้บอกว่าเป็นเสียงของคณบดีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งอ้างว่ายาเขียวยี่ห้อหนึ่งสามารถขับโรคได้ เพียงแค่ทานก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ ซึ่งจากการตรวจสอบไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่มีข้อมูลทางการแพทย์และเสียงก็ไม่ใช่เสียงของผู้ที่ถูกกล่าวอ้างครับ
ตัวไวรัสเลย มีแต่ช่วยบรรเทาอาการบางประการเท่านั้นเองครับ
กลุ่มที่ สาม ข่าวปลอมเรื่องการป้องกันการติดเชื้อไวรัส ตัวอย่างเช่น มีการแชร์ว่าการกินใบกะเพราวันละครึ่งขีด สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ซึ่งเมื่อตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญแล้ว พบว่ามีข้อมูลเป็นการทดลองเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่มีผลการวิจัยยืนยันอย่างเป็นทางการว่าให้รับประทานป้องกันโรคได้นะครับ กลุ่มที่ สี่ ข่าวปลอมเรื่องการตรวจวินิจฉัยและอาการของโรค ได้แก่ข้อมูลอาการของโรค ผลจากการวิจัยเกี่ยวกับโรค ตัวอย่างเช่น ในช่วงแรกของการระบาด มีการแชร์กันว่าโควิด สิบเก้า สามารถกระจายผ่านอากาศหรือ airborne ได้ ซึ่งจากการตรวจสอบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่กระจายผ่านละอองเสมหะหรือ droplets ซึ่งผู้รับเชื้อต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ไอจาม หรือสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ กลุ่มที่ ห้า ข่าวปลอมเรื่องวัคซีน ได้แก่ข้อมูลความสามารถในการป้องกันโรค ผลข้างเคียงของวัคซีน ข่าวการแจกจ่ายรวมถึงข่าวการเสียชีวิตของผู้ที่เคยได้รับวัคซีนเป็นต้นครับ ตัวอย่างเช่น มีการแชร์ว่ามีการประกาศว่าวัคซีนชนิดหนึ่งสามารถป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการแปลมาจากภาษาต่างประเทศ และอธิบายได้ไม่ชัดเจน ก็สามารถทำให้เข้าใจผิดได้ครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้กลุ่มของเนื้อหาข่าวปลอมข้อมูลเท็จที่เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า กันไปแล้วนะครับ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลเกี่ยวกับโรคในหลากหลายเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วสามารถสร้างความเข้าใจผิดและผลกระทบให้คุณผู้ชมได้ในทุกกลุ่มเนื้อหา หากเราไม่ตรวจสอบก่อนที่จะเชื่อและส่งต่อครับ สำหรับเทคนิคการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมสามารถชมย้อนหลังจาก YouTube Channel ของชัวร์ก่อนแชร์ ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมที่ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ สามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่นๆ จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือ Fact Checker ได้ แล้วมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม